คุณชอบอะไรในกิจกรรม TYT ครั้งนี้
ผมชอบการแสดง และการนั่งดูเพื่อนๆเล่น
Hey.
การต่อสู้ แล้วก็เป็นกิจกรรมการเล่นเกม
หนูชอบกิจกรรมอะค่ะ มันมีกิจกรรมหลายอย่าง
อือฮึ
เช่น พวกทำหน้ากาก พวกเชิดหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสนุกดีค่ะ
โอเค
ชอบการทำหน้ากาก
โอเค
กิจกรรมในครั้งนี้ชอบ นักเรียนได้แสดงออก แล้วก็ละครเนี่ย เด็กเขาไม่เคยแสดงละครภาษาอังกฤษแบบนี้มาก่อนที่โรงเรียนแล้ว เด็กเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้ แต่พอเด็กเขามาแสดงวันนี้กลับไปอ่ะรู้สึกโอ้ยภูมิใจว่าเด็กทำได้
อือฮึ
แบบดูแล้วน้ำตาจะไหลเลยตอนเด็กแสดงละครแบบไม่คิดว่าเขาจะทำได้แบบนี้
ค่ะ
คือเด็กเหมือนมีความคิดสร้างสรรค์นะได้ความคิดสร้างสรรค์
คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจาก TYT ครั้งนี้
ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับเพื่อนใหม่รู้จักการทักทายกัน
การได้เรียนรู้จากกับเพื่อนใหม่
การกล้าแสดงออกกับ คนหมู่มาก
คำศัพท์
คำศัพท์
ภาษาอังกฤษอะค่ะ
อ่าฮะ
เช่น การเต้นรำคิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เรียนรู้จากการใช้เทคนิคการแสดงละคร การร้องเพลง และได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้เทคนิคต่างๆจากการเข้ากิจกรรมของพี่ๆ TYT ที่จัดให้ค่ะ
สิ่งที่ได้เห็นจากครั้งนี้ก็คือแต่ละโรงเรียนนะเด็กนักเรียนน่ะ เหมือนมาแสดงละครมีความสุขที่ได้แสดงละครครั้งนี้ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ ได้ประสบการณ์ก็คือได้รู้จักศิลปะการต่อสู้ ได้เรียนการร้องเพลง ได้เรียนการเต้นรำซึ่งกิจกรรมแบบนี้สำหรับโรงเรียนเราอ่ะมีโอกาสน้อยที่จะจัดขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเด็กเรา
อือฮึคุณรู้สึกอย่างไรก่อนเข้าร่วมกิจกรรม TYT ที่โรงเรียน
รู้สึกดีใจที่ได้มา แสดงละคร ทำให้รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกดีใจ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจะได้มาแสดงละครที่นี่อะค่ะ
อ๋อค่ะ
รู้สึก อยาก มีประสบการณ์ จากตรงนี้ เพราะว่า โครงการนี้แม่แนะนำมาให้มาแล้วก็ แม่ให้มาพบปะกับฝรั่งได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้แลกเปลี่ยนภาษากันค่ะ
อืมแล้วภาษาอังกฤษของคุณมีการพัฒนาขึ้นไหมคะ
พัฒนาขึ้นค่ะ
ทำไม
เพราะว่าจากที่เคยพูดแบบพื้นๆบ้านๆ พอมาถึงที่นี่ก็ได้พูดออกเสียงสระหรือตัวภาษาอังกฤษได้มากเพิ่มขึ้น
โอเคค่ะ
อ๋อมีการพัฒนาขึ้นครับ จากที่เมื่อก่อนไม่ค่อยกล้าพูดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับก็มีความกล้าแสดงออกกล้าพูดเพื่อให้ตัวเองอะครับมีการพัฒนาทักษะในด้านนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกกลัวว่าจะสื่อสารกับฝรั่งผิดค่ะ แล้วก็เลยไปชักชวนเพื่อนๆมาด้วยกันก็เลยมีความกล้าขึ้นมาค่ะ
โอเคอยากจะมาเข้าร่วม TYT ใน ปีหน้าอีกไหม
อยากครับอยาก
ทำไม
คือเราก็จะได้นำความรู้ที่เราได้เนี่ยครับไปเผยแพร่ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆภายในโรงเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า
เพื่อที่อยากให้นักเรียนภายในโรงเรียนของเรานั้นนะครับมีความกล้าแสดงออกกล้าพูดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค
อยากค่ะ
อยากไหม
อยากค่ะ
ทำไม
เพราะเราอยากได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่เรามีอยู่ เพิ่มเพื่อจะไปศึกษาต่อข้างหน้าไปเรื่อยๆ
อีกค่ะ เพราะว่าได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ได้รู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษมากขึ้น ได้เรียนรู้ว่าการทำหน้ากาก การ ทำ การเต้น การร้องเพลงสนุกมาก และได้พูดภาษาอังกฤษมากมายค่ะ
ในปีหน้าอยากมาแน่นอนเลยค่ะ แต่ตอนแรกคิดว่าเราไม่มีอาสาสมัครแล้ว นิกไม่อยู่แล้ว แล้วเราจะแบบไม่มีโอกาสได้มาก็ยังถามนิก แต่พอนิกเขาบอกไม่จำเป็นมีบางโรงเข้ามาทุกปีเลยโดยที่ไม่มีอาสาสมัคร ก็เลยรู้สึกว่าเออน่ามา เพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้จักอาสาสมัครรุ่นต่อไปเขาก็สามารถช่วยเราได้ยังติดต่อเราคุยกันได้ มาแน่นอนค่ะ